มะม่วงอาทู
อันนี้สวนตัวเองหรือเปล่าคะนี่มาจากไหนคะอ๋อเหรอ
บูโฮมค่ะ
อันนี้พันธุ์อะไรคะนี่บูโฮมเหรอ
ค่ะบ้านบูโฮมค่ะแล้วก็เราเองมะม่วงเราเอง
อ๋อ อันนี้อันนี้พันธุ์อะไรคะ
พันอาร์
ลูก
ทู อี ทู ค่ะ
อาร์ ทู อี ทู ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
อุ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ที่พันเอาไปนะโลครึ่งยังมีค่ะ
อาร์ทูอี โหแบบปกติหนูเห็นคิดอยู่ว่า อาร์ ทู แต่ว่าไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้
ใช่แอปเปิลไหมอันนั้นน่ะ
อืมไม่แต่มันมันออกม่วงหน่อย
มันคนละสายพันธุ์นะ อ๋อ อันนี้อันนี้มันจะเป็นสายพันธุ์มาจากออสเตรเลียค่ะ
ออสเตรเลียเลยใช่ไหมอันนี้ออสเตรเลีย
ใช่
อาร์ ทูอีทู
สายพันธุ์เขาอะ
มันใหญ่เหมือนแตงโมเลยอะค่ะ ลูกมันใหญ่มากนะคะเนี่ย
สวยสวย
ลูกใหญ่มากโอ้ยต้นหนึ่งได้ได้กี่ลูกกัน
อันนี้อันนี้ผิวเขาจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่เพราะไอ้นี่นะคือพี่ห่อหกลูก
อืมอืมอืม อืม
ตัวนี้จะใช้กระดาษคาร์บอนที่เป็น
ใช้คาร์บอนห่อเลยเนาะ
เอ่อ
แต่คาร์บอนห่อมันก็ยังมีแบบนี้อยู่ใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่เพราะว่าพวกนี้เนี่ยคือพี่ทำปลอดสารที่สวนนะคะ
อืม อืมอืมอืม
ไม่ได้ใช้สารเคมีเพราะฉะนั้น
อ๋อแล้ว
จะให้สวยแบบปิ๊งแบบ
แล้วได้ใบคิวด้วยเนาะได้ใบคิวไหมคะ
อันนั้นได้รับจากท่านผู้ว่า
เดี๋ยวนี้บูบูโฮมแล้วนี่ดู อาร์ ทู อี ทู ใหญ่มาก ใหญ่เท่ากับลูกแตงโมนี่
ใหญ่ใหญ่ ดูแล้วกิโลกว่า
งามเมืองย่าให้แกมีหลายอัน นี่น้ำดอกไม้ แต่ก็ขายถูกอยู่นะ
ตัวนี้เขียวใหญ่
โลยี่สิบห้าบาทเองพี่จอย
ขายเป็นโลนี่ค่ะถ้าอย่างลูกนี้ใช่ไหม
อืม เขียวสามรส อันนี้ก็ลูกใหญ่มาก
นี่โลสองขีด
เนี่ยดูสิ
ค่ะอันนั้นก็เขียวสามรส
โอ้โทษโทษใหญ่ใหญ่ใหญ่
ประมาณอันนี้ก็โลสองขีด
อืมใหญ่เบิ่มเลย
เมื่อเช้าพี่คนนั้นซื้อไปนะโลครึ่ง
เขียวสามรส
นะคะ
อืม อืม ไม่อยู่ซะแล้ว
ถูกว่าใช่ไหมแอปเปิลนะ
จะเลื่อน
อ่ากดก็นิ่มแล้ว
เขียวสามรส
หอมอีกหน่อยก็จะหอม
เขียวใหญ่โอ้โห
อันนี้ได้รับหนังสือรับรองจากท่านผู้ว่าเมื่อเดือนมกราเมื่อกี้ค่ะ
ยี่สิบบาท อืม
เขาเรียกว่าเป็นเอ่อ
อาหารปลอดภัย
ค่ะ
แต่ใบคิวกรมวิชาการเกษตรยังไม่ได้รับใช่ไหม
เอ่อเดี๋ยวปีนี้น้องจะเข้าไปทำให้ค่ะ
ขอเลยเด้อ <laughs> ขอรับรองหน่อย อู้
ค่ะ
ผลผลิตเยอะมาก สวนกี่ไร่คะเนี่ยทำขนาดนี้
มีมะม่วงอยู่สองพันต้นนะคะ
อ๋อ ดูของเขามีแต่ลูกใหญ่ๆ
ที่เอาของมานาน
สุดยอดมากนะคะเนี่ย อันนี้อยู่บูโฮม บูโฮมเป็นแหล่งมีชื่อเสียงอยู่แล้ว ลูกใหญ่มาก อันนี้ไม่ได้ห่อใช่ไหมคะ
อันนี้อันนี้เป็นห่อคาร์บอนค่ะ
อืม
ตัวนี้ห่อกระดาษหนังสือพิมพ์
อ๋อ แต่ว่าทำไมถึง ถึงอันนี้
มันปีนี้ต้องยอมรับว่าฝนมีส่วนที่จะทำให้ผิวเขาไหม้
อืม เพี้ย แสดงว่ามันเข้าตั้งแต่ตอนเล็กๆเลยเนาะ เพี้ย เพี้ยไฟอ่ะ
ก็ก็มีส่วนค่ะ
อืมมันจะเข้าแต่เล็กๆ เราอาจจะไม่ได้นั่น
เราใช้สาร เอาพี่ชวนพี่ค่ะ
เอาไม่ทัน ถึง
อ๋อน้ำ
เสื้อนี่นะเสื้อไหนดูไง
อืม
น้ำดอกไม้เหรอคะ
ของนางชวีวัน
แสดงให้เด็กหน่อยกินกันนะ
อ๋อแล้วหนูก็เลยลืมถามว่าคนได้รับของหรือยังเนาะ
นี่นะคะ
ฮะได้แล้ว
เอ๊ะร้านเก็บมาค่ะใช่ไหม